ไฮรู้สึกว่าไม่ได้อัพคลิปนานมากฉะนั้นวันนี้นะคะได้ฤกษ์งามยามดี so เราควรที่จะกลับมาโฟกัสงานหลักของเราก็คือ digital product กับถ่ายคลิป วันนี้ก็เลยจะพาทุกคนมาดูเบื้องหลังทั้งหมดนะคะ ของวิธีการคิดงาน การร่างภาพ แล้วก็การที่เราจะเอา Product ของเราไปลงขายในเว็บไซต์ หรือว่าวิธีการเปิดวางขายต่างๆ blah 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 ซึ่งอ่าณตอนนี้นะคะเราได้ทำการโพสต์สินค้าชิ้นแรกไปแล้วของคอลเลกชันนี้ที่เราคิดก็คือธีมสวนสนุกนั่นเองค่ะ ก็คือจะเป็นบัตรจีบีนั่นแหละแต่ครั้งนี้เราคิดว่าจะทำน้องออกมาเป็นคอลเลกชันมันก็จะมีตัวบัตรจีบีเราคิดว่าจะทำของแต่งหัวแล้วก็เสื้อผ้าสำหรับตัวบัตรจีบีที่เปิดตัวออกไป ไม่แน่ใจว่ามีใครแบบว่าได้เห็นคลิปเบื้องหลังใน TikTok หรือยัง แต่ว่าบัตรจีบีอันนั้นเป็นครั้งแรกเลยที่เราไม่ได้ร่างเลยค่ะ มันแบบว่าเหมือนสอบเสร็จปุ๊บ หยิบ iPad ขึ้นมา จากนั้นก็เอาเลยทำเลย แต่เราเคยได้ยินมาว่าก่อนที่เราจะเริ่มวาดรูปหรือว่าทำงานอะไรเงี้ยควรจะมีแผนร่างเอาไว้คร่าวๆก่อน มันจะได้ไม่ช้าเวลาทำงาน แต่อันนี้คือแบบเราทำเสร็จภายในไม่กี่นาที น่าจะสักประมาณแบบครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย รวม เอ่อวาดให้มันแบบเสร็จสรรพเป็นรูปเป็นร่าง แล้วก็ทำ artwork อีกนิดหน่อย การร่างภาพของเรา มันก็สลับกันแหละระหว่างวาดใน iPad หรือว่าวาดในสมุดมันก็แล้วแต่ช่วงเวลาหรือว่า moment ณตอนนั้นใช่ไหม แต่ถ้าเลือกได้นะคะ เราชอบวาดในสมุดอย่างนี้มากกว่า ฉะนั้นเราก็เลยจะมีสมุดเยอะมากที่แบบเอาไว้ร่าง ซึ่งเล่มนี้ก็คือแบบเป็นทุกอย่างแล้ว เราอะรู้สึกว่าเวลาเราวาดในสมุดอะมันจะสวยกว่าวาดใน iPad คือด้วยความที่เราใช้ดินสอในการวาดใช่ไหมคะ มันก็จะมีเส้นแบบทึบๆแบบเขาเรียกว่าอะไรอะวาดไปตาม feel ฝนไปตามมืออะไร feel นั้นอะเออ แล้วรูปมันออกมาแบบ มันให้ความรู้สึกที่มันแบบดูใช่กว่า ตอนแรกอะเราเอาเล่มนี้มา plan แค่แบบพวกวาดสติกเกอร์ไลน์พิมพ์ลายอิโมจิอย่างอันนี้ก็จะเป็นพวกแบบ เอ่อ plan วาดอะไร feel feel นี้นะที่เราแบบวาดไว้ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย <laughs> สิ่งที่เราติดค้างหลายๆคนไว้นะคะ ก็คือคอร์สทำทีมลายสติกเกอร์ไลน์อิโมจิแล้วก็คอร์สสอนวาดจิบิใช่ไหมคะ เราเอ่อเคยพูดแบบคร่าวๆไปบ้างว่าแบบอยากทำอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่สามปีที่แล้ว ซึ่งอันนี้ขอแก้ต่างก่อนว่าเราทำแล้วจริงๆนะคะแบบอัดไปแล้วนิดนึง แต่ว่ามันติดปัญหาตรงที่เราไม่รู้ว่าจะเอามันไปลงในเว็บไซต์ไหนดี อยากให้เหมือนแบบทุกคนกดเข้าไปในหน้าหลักใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะขึ้นคอร์สเรียนขึ้นมาเลย แต่สรุปแล้วหาวิธีไปวิธีมายุ่งวุ่นวายมากมายก็อ่าไม่รู้อยู่ดีค่ะว่าจะไปลงที่เว็บไหน ก็เลยตัดสินใจว่าอาจจะ เอามาลงใน YouTube เนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าวิธีการก็อาจจะไปดูอีกที
แต่เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูงานของเราก่อนนะคะบาจิบิตัวนี้เป็นเซตสวนสนุกที่เราเพิ่งปล่อยไปเลยค่ะ แน่นอนว่ายังคงสเต็ปมาทั้งแบบไฟล์ พี เอ็น จี แล้วก็ไฟล์ Brush Procreate ให้เลือกกันเหมือนเดิมทั้งหมด ยี่สิบ แบบค่ะ หลังจากที่เราอัพงานเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะพามาโปรโมทงานกันค่ะ เริ่มจากการจัดของวางของให้มันเข้า mood เข้า feel นะคะ เวลาที่เราเอามาถ่ายคลิปแล้วเนี่ยมันจะได้บรรยากาศ
ช่วงนี้เราทำงานติดต่อกันนานๆมาก แล้วก็นอนดึกด้วย หน้าเลยโทรมมากเลยนะคะ ฉะนั้นขออนุญาตมาร์กหน้าไปด้วยเลย จริงๆแล้วอันนี้เป็น toner pad ของ La Glace นะคะ มันใช้เอาไว้มาสก์ก่อนแต่งหน้า เพื่อให้เมคอัพมันติดทนขึ้นใช่ไหมคะ แต่ว่าเราเคยลองมาสก์ไปแล้วเรารู้สึกว่ามันชุ่มชื้นมาก ก็เลยลองเอามามาสก์แบบเต็มเวลาดู เผื่ออาจจะช่วยกู้หน้าพังๆให้กลับมาดีขึ้นได้ หลังจากที่โพสต์โปรโมท Studygun ไปแล้วเนี่ย เราก็เขียนสคริปต์สำหรับเตรียมทำคอร์สสอนทำทีมไลน์นะคะ แล้วก็เอาผลงานของ Chalolife มาลงขายที่เว็บไซต์ใหม่ค่ะ ตันตัน ก็คือเว็บของ Free Party นั่นเองนะคะ เพิ่งมาค้นพบเว็บไซต์นี้ได้ไม่นานเลยค่ะ เขาจะรวมของขายของพวกครีเอเตอร์จากทางฝั่งของเกาหลี แต่ว่านอกจากนี้เนี่ยก็จะมีของโซนประเทศอื่นๆด้วยแน่นอนว่ามีครีเอเตอร์ของไทยด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่งสมัครไปเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ เมื่อวานก็เลยนั่งไล่เอาผลงานตัวเองลงขาย แต่คือเพิ่งรู้ตัวว่าเราทำผลงานออกมาเยอะมากเหมือนกันค่ะ สรุปไปไปมาก็คืออัพได้แค่ ห้า อันเองมั้ง คิดว่าวันนี้ก็น่าจะอัพตัวนี้เพิ่ม แต่ว่าก่อนที่จะมาอัพตัวนี้นะคะ เราจะไปอัดคลิปคอร์สสอนทำทีมไลน์ก่อน ซึ่งก็อาจจะมีอะไรพิเศษบางอย่างมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ที่อยู่ในคอร์สของเรา ถ้าใครอยากรู้ว่าคืออะไรก็มาสมัครเรียนได้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่าง draft ของสไลด์ที่เราจะมีให้ภายในคอร์สไปด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นน้ำจิ้ม ใครอยากรู้ว่ามีอะไรมากกว่านี้ก็ไปลงคอร์ส เมื่อกี้แอบไปเปิดคลิปที่อัดไว้นะคะ ตอนมาร์กหน้าไปด้วยแล้วพูดคือแปลกมาก ตอนแรกเราว่าจะจบคลิปเลยนะคะ แต่พอคิดไปคิดมาแล้วเราว่ามาเปิดให้ดูดีกว่าว่าเราเขียนอะไรเป็นสคริปต์ก่อนที่จะเอาไปลงโปรโมทงานหรือว่าลงวางขายงานค่ะ ซึ่งอย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะว่าเราเป็นคนที่ติดสมุดมาก ฉะนั้นเราก็จะมีสมุดเยอะมากใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเล่มที่เราจะใช้ในการจดวางแผนว่าเราจะอัดคลิปเรื่องอะไรบ้าง สคริปต์เป็นยังไง
แล้วกำหนดการลงคือวันไหน อันนี้เปิดมาหน้าแรกนะคะ ก็จะมีเขียนไว้เลยว่าอย่าง Studygun เนี่ยเราจะพยายามอัพวันศุกร์กับวันอาทิตย์ ส่วน Chalolife เราจะพยายามอัพลงทุกวันจันทร์พุธแล้วก็เสาร์ ซึ่งจริงๆแล้ว plan ที่เราวางไว้ก็ไม่ได้จริงจังขนาดนั้นนะคะ ก็คือจะมีกล่องสี่เหลี่ยม หัวข้อเรื่องที่จะทำแล้วก็รายละเอียดที่จะพูด อะไร feel นี้ แต่เราก็จะแยกเป็นสัดส่วนเอาไว้ว่าอันนี้เป็นของ Studygun นะ อันนี้เป็นของ Chalolife อยู่ดีๆ เรามีไอเดียคิดออก เราก็จะรีบเอามาจดไว้นะคะ คือบางทีเวลาเราคิดอะไรได้เยอะๆเนี่ย ก็จะรีบเอามาจดเอาไว้ก่อน เพราะว่ามันจะมีช่วงที่เราหัวตันๆ คิดไม่ออกว่าจะทำอะไร ก็มาเปิดสมุดเล่มนี้ดู พอเจอที่เราเคยจดเอาไว้อยู่เนี่ย บางทีมันเป็นไอเดียเอาไปต่อยอดได้ พอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย การอัพงานของเราหรือว่าการโพสต์โปรโมทสินค้าก็จะต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ทุกคนสามารถที่จะไปติดตามผลงานของเราได้นะคะ ทั้งทางช่องทาง Studygun แล้วก็ Chalolife สำหรับคลิปเบื้องหลังการทำงานของเราก็มีประมาณนี้เลย อาจจะตัดงงๆไปบ้าง แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะ ทั้งหมดคือกระบวนการที่เราทำจริงๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ